เดินชมบรรยากาศตลาดอินเดียครับพี่น้องในอเมริกานะครับ ดูครับพี่น้องว่าตลาดอินเดียมันจะเหมือนบ้านเราไหม มันจะเหมือนตลาดทั่วไปไหมนี่คือพวกประเภทข้าวนะครับ เบิ้งพี่น้องข้าวอินเดียโอ้หลายอย่างที่พวกเม็ดถั่วมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆครับพี่น้อง นี่คือตลาดอินเดีย อันนี้เป็นล็อกข้าวขายข้าวนะนี่แหละพี่น้องหลายอย่างมากเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไร เป็นพวกเม็ดถั่วเป็นเม็ดเป็นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดินเดินดูช้าๆพี่น้อง เดินให้ดูช้าๆพี่น้อง ย้อนกลับไปทางนี้พี่น้องเอาทางเดินดู นี่ข้าวพวกเม็ดอะไรไม่รู้ถั่วหรือ อะไรไม่รู้ มีเสียงเพลงอินเดียด้วยนะพี่น้อง เบิ่งชิวๆพี่น้องเพลินๆไปหน่อย นี่คือหนึ่งล็อก อันนี้เป็นล็อกพวกกระป๋อง อาหารกระป๋องอินเดียพี่น้อง วางขายพี่น้องนี่ เป็น market เล็กๆ วางขายแต่ว่าเราก็ไม่รู้จักว่าอะไรบ้าง หลายอย่างมากเลยพี่น้องเนี่ย ดูกระป๋องพวกนี้กระป๋อง ส่วนมากเป็นเครื่องเทศพวกอะไรแบบนี้นะพี่น้อง นี่ถ่ายให้ดูเพลินๆพี่น้อง ว่ามันเป็นแบบไหนตลาดอินเดียเอาดูล็อกนี้พี่น้อง นี่อีกล็อกหนึ่งเนี่ย พวกน้ำมันพวกอะไรไม่รู้เนี่ย เยอะแยะมากมายเลย ดูชิวๆพี่น้อง เอาบรรยากาศ ไม่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เข้าร้านอินเดียนะพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมไม่รู้จักว่าอะไร ครับนี่ นี่เม็ดอะไรไม่รู้ เนี่ยเต็มไปหมดเลย เอาเดินไปดูอีกล็อก ในตู้บ้างอ่ะในตู้บ้างมีก็เหมือนทั่วๆไปพี่น้อง พวกแป้งเป็นแผ่นอะไรไม่รู้เนี่ยนี่มาดูฝั่งนี้ดู เป็นล็อก ถ้าไปถ่ายสินค้าแต่ละตัวนี่ก็เยอะเลยพี่น้องเอ้ยไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรหรอกอันนี้ให้ดูภาพรวมไม่เฉยดูบรรยากาศ แป้งอะไรไม่รู้เนี่ย ซื้อไปก็ทำกินไม่เป็นเลยพี่น้องเนี่ยเอานี่ดูล็อกนี้พี่น้องนี่เม็ดถั่วอะไรไม่รู้ขนมต้ม